Good morning จ้า สวัสดีเช้าวันพุธที่ห้ามิถุนายน สาวภูเขียวไกลบ้านกับอันพามาดูผักนะคะ ผักที่ปลูกไว้จ้ะ ก่อนจะไปเฮ็ดงานนะ มื้อนี้มีเฮ็ดงานทำความสะอาดตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็เลยต้องมาแวะดูสวนผักของเฮาก่อนยามเช้าๆจังซี่ อันนี้ผักชีกำลังติดนะคะ หน้าหนาว กะหว่านไว้หลายอยู่จ้ะ <coughs> ขอโทษค่ะ กะนี่นะ อันนี้ก็เป็นผักชีจ้า อันนั้นเราปลูกใส่กระถางกะดึงไปกินหลายแล้วล่ะ มีปลูกดาวเรืองนำเด้อจ้าพุ่นนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เอาไว้ไหว้พระค่ะ นั่นดาวเรือง ปลูกไว้นิดๆหน่อยๆหน้าบ้านก็มีค่ะ ในบ้านก็มี ไว้ไหว้พระค่ะ นี่มาดู อันนี้ผักชีลาวเราก็ไปซื้อมาจากอันบันนิ่งนะคะ ซื้อมาเราก็มาปลูกเราบ่มีเมล็ดพันธุ์มันดอก ซื้อมาปลูกเอาจ้ะ ผักต่างๆนะคะ เพราะว่ามักกินผักเนาะ ก็จะอันนี้ก็สลัดนะคะเราปล่อยให้มันเป็นดอกแล้วเราก็จะได้เอาเมล็ดมันมาหว่านใหม่นะคะ อันนั้นก็เป็นล็อกเก็ตนะคะ ซื้อมา ซื้อมาแล้วก็มาหว่าน บาง บางเที่ยมันเป็นดอกมันก็อันหลุดลงจั่งซั้นล่ะค่ะ ก็ได้กินต่อไปเรื่อยๆ ก็จะมีมีต้นไม้ประดับแหน่ อันนี้เฮาพอดีมันมีลูกเฮาก็เลยแยกออกมา อันนี้ก็เป็นลูกๆมันนะคะ ต้นแม่มันก็จะอยู่พุ้นอยู่ด้านพุ้น ใบชาพูจ้ะ มีอยู่สองต้นนี่ล่ะ จะมานั่งเฮ็ดผักเยาะๆแยะๆยามเช้าจั่งซี้ล่ะค่ะ ก่อนจะไปทำความสะอาด เช้านี้เราก็ว่าจะมาเอาต้นหอมมาลงดินนะจ๊ะ เพราะว่าเราอั่นซื้อต้นหอมมาแล้วเราก็ตัด ตัดหัวมันแช่ แช่น้ำไว้ในบ้าน ก็ว่าจะเอาลงดินไว้จ้ะ นี่ล่ะ ก็เป็นการใช้ชีวิตอยู่แบบ คล้ายๆบ้านเฮาล่ะจ้ะคือจั่งคนไทยเฮานี่ล่ะ คนไทยเฮาไปทางใดบางเทื่อเฮาก็อยากปลูกผักปลูกมีไว้กินเนาะซื้อมันก็แพงจ้ะอันใดที่มันจะช่วยประหยัดอันค่าใช้จ่ายได้เฮาก็ เฮาก็ต้องเฮ็ดล่ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ ก็โอเคจ้าให้มาดูอัน ดูผักยามเช้าๆซื่อนี่ล่ะความสุขของคนต่างแดนจ้ะ ความสุขของคนข้างนอกมันต่างกันเนาะ อันนี้ก็มักอยู่กับมักปลูกต้นไม้ มักปลูกผัก แต่ถ้าอันมักเที่ยวก็มักเที่ยวอยู่เดะจ้ะแต่ว่ามันต้องหาจังหวะเนาะ มื้อวันหยุดพู้นล่ะค่อยสิได้ไปเที่ยว ผักชีเฮานี่จะคอยดูผักชีกำลังงามเลยจ้ะกำลังขึ้นดีอากาศมันเย็นตอนนี้ ช่วงนี้อากาศเย็นเนาะกะส่ำนี้อะจ้าคลิปนี้สาวชัยภูมิสาวภูเขียว จังหวัดชัยภูมิก็คิดฮอดบ้านอยู่ก็แค่อยากมาอันให้เห็นชีวิตคนต่างแดนจั่งซี้ล่ะจ้า แต่ละมื้อหาแนวเฮ็ดไปสิได้อั่นหายคิดถึงบ้านได้แหน่เนาะ ผักสลัดกำลังงามเลยจ้า โอเคจ้า สวัสดีจ้า